มากคำถามมากๆเลยกับคุณน่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่คุณไปออกรายการถกไม่เถียงโอ้โหคลิปคนดูเป็นล้านเลย อย่าโกรธผมนะ
ครับ
ไหว้ละคุณบ้าป่ะผมถามจริง
เติบโตที่ระยองเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ไม่มีเสียชีวิตปสองครูก็เขียนเขียนป้ายว่าโง่เหมือนควาย เสร็จแล้วผมก็หนีไปอยู่ในป่า
ครับ ผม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 ขอดูนะผมขอดูอยู่ข้างนอกโหตื่นเต้นอ่ะอ่าโอเคดูดูดูอ่าสัมผัสดูหน่อยดูหน่อย ถึงแล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับตอนนี้KoBoyKrushยิ่งอยู่รายการกูยิ่งเพี้ยนยิ่งบ้าขึ้นไปทุกทีแล้วนะคะก็วันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับคุณประเสริฐนะฮะประเสริฐ
ลิ้นสัมผัสวิญญาณครับ
ลิ้นสัมผัสวิญญาณคุณมันโด่งดังเรื่องอะไรยังไง
ก็ไม่รู้จะดังเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้มันก็อยู่เฉยๆก็มันก็มีคนติดตามเนาะเออ
ก่อนคุณจะดังคุณเคลียร์กับผมก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกับรถนี่คือรถประจำตำแหน่งคุณเหรอ
ครับ ครับครับ
ไอ้นี่ปิดแรงไม่ได้
ครับปิดแรงไม่ได้ครับ
ปิดแรงเดี๋ยวมันร่วง
ครับ
ก่อนจะคุยกันก่อนต้องปรึกษาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถคุณ
รถเนี่ยนะผมชื่นชอบการแต่งไม่เหมือนใครครับเพราะแต่งมันเป็นเอกลักษณ์เออเพราะแต่งอย่างอื่นก็คล้ายๆว่ามันมีปัญหาเนาะตำรวจจับมั่งอะไรบ้างก็อย่างนี้
โดนไหมโดนเออโดนโดนตำรวจจับบ้างไหม
ไม่ไม่ครับโดนโดนโดนแค่ความเร็วครับก็เขาบอกว่าถ้าเกิดไปล่วงไปล่วงใส่รถคันอื่นเขาเนี่ยบอกผมรับผิดชอบเต็มร้อยครับ
ครับ
ครับผมรับผิดชอบถ้าเป็นของของผมนะแต่โดยมากจะไม่หล่นเนาะอันนี้วิ่งผมวิ่งนะถนนดีๆนะตรงไหนที่ไม่มีกล้องผมวิ่งร้อยสี่ร้อยห้านะครับ
อืม ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยทำความเร็วได้เดี๋ยวเราจะไปบุรีรัมย์เซอร์กิตนะฮะเพื่อจะเอาไป test กับฟอร์มูล่าวันแข่งคู่กันเลย
ครับได้ครับ
มึงจะบ้าเหรอ <laughs> แค่นี้มึงคุยเคลียร์กับทางหลวงให้เรียบร้อยไปก่อนวันนี้ผมขออนุญาตแหมเราคุยกับแขกรับเชิญหยาบไม่ได้วันนี้ขอนั่งคุยหน่อยนั่งสัมภาษณ์นิดนึง
ได้ครับ
คุณดังมาจากอะไรวะแล้วคุณก็ถามว่าคุณคุณบ้าจริงหรือเปล่าแล้วการสัมผัสวิญญาณของคุณมันสัมผัสจริงไหมใครมันพิเรนแบบเอาลิ้นไปสัมผัสวิญญาณ
ผมก็ อย่างหมอปลาเขาก็อ้วกเนาะอ้วกมันเหนื่อยแต่ลิ้นเนี่ยมันไม่เหนื่อยครับ
เออ พวกมันเหนื่อย แต่มันจะเมื่อยลิ้นหรือเปล่ามันจะเมื่อย
มันก็มันก็มัน สนุกสนานดีครับ
เราไปค้นพบหมอปลาเนี่ยเขาไปค้นพบมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
เขาเป็นแบบนี้เนี่ยตั้งแต่เขาโอ้โหเขาแต่ยี่สิบกว่าปีแล้วนะที่เราเห็นนะ
ครับครับ
แต่ของคุณเนี่ยเพิ่งมาสัมผัสได้ลิ้นเนี่ยมันเกิดอะไรนะวันนั้นมันคิดว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์กัน
ครับ แลบ ครับครับครับ
อ่ะไปชมกันKoBoyKrushครับ
ครับ
และตอนนี้ฮะเรามานั่งกับพี่ประเสริฐตัวเป็นๆแล้ว
ครับ
นะครับสวัสดีครับเป็นทางการนะพี่ประเสริฐ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ประเสริฐโอ้โหผมมีคำถามมากคำถามมากๆเลยกับคุณน่ะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่คุณไปออกรายการถกไม่เถียงโอ้โหคลิปคนดูเป็นล้านเลยมันมีคำถามที่ผมถามแล้วผมก็คิดว่าคุณอาจจะเป็นพวกจิตเวชหรืออะไรหรือเปล่าที่มาที่ไปของคุณประเสริฐนี่เป็นใคร
ครับ
นะครับทำอะไรอยู่มีอาชีพอะไรแล้วค้นพบตัวเองว่าสัมผัสวิญญาณได้ขนาดไหนโอ้วันนี้คำถามผมเยอะมากคำถามแรกเลยอย่าโกรธผมนะ
ครับ
ไหว้ละคุณบ้าป่ะผมถามจริง
ผมก็มันมีคนเขาว่าผมเนาะบ้ามั่งเหี้ยมั่งควายมั่ง
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยคงไม่ใช่ขนาดนั้นบ้าคงบ้าเออเออ
อะไร เออเออเออ เออบ้า ผมก็เอ๊ะผมก็อยู่ก็ยังอยู่ไปอยู่มาก็
เออ
หรือจะเป็นอย่างที่เขาว่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ยังก็ยังขับรถ
ครับ
ไปไหนไปไหนปกติอยู่เนาะ
ครับ
เออผมก็เออเขาก็ว่าผมผมก็ไม่รู้จะเออผมก็ว่าแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบเนาะผม
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบปู่ชอบมากคำนี้
ครับ
พี่ประเสริฐ
ครับ
เรามันเป็นใครมาจากไหนชื่อจริงนามสกุลอายุเท่าไหร่ยังไงแนะนำตัวหน่อย
ผมเกิดพศสิบสี่ปีกุลครับ
ครับ
อายุปีนี้ก็ห้าสิบครับ
โอ้โหห้าสิบเป็นคนจังหวัดอะไรยังไงฮะ
เกิดที่ระยองครับเติบโตที่ระยองเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ไม่มีเสียชีวิตพ่อแม่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่อยู่กับปู่ย่าบุญธรรม
ครับ
ปู่ย่าบุญธรรมก็ส่งเรียนหนังสือผมก็เรียนแค่ปสอง
ครับ
ปสองครูก็เขียนเขียนป้ายว่าโง่เหมือนควายผมก็เดินตอนหนึ่งถึงปหกโง่เหมือนควายครับโง่เหมือนควายครับเสร็จแล้วผมก็หนีไปอยู่ในป่าห้าหกเดือนมั้งจนครูเข้าไปบอกปู่ว่าลุงเด็กไม่เป็นโรงเรียนนะผมก็ปู่เขาไปตาสะกดรอยตามเขาเจอเขาก็ตีผมแล้วก็บัดนั้นออกโรงเรียนปสองชีวิตก็ไปถากหญ้าวันละยี่สิบห้าบาท
อืม อืม อืม
ทำงานวันละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทผมก็โดนเขาสบประมาทเนาะมึงอะสู้ลูกกูไม่ได้หรอกมึงเรียนแค่ปสองเต็มที่มึงก็เป็นแค่ยามความคิดของผมก็คือว่าอูผมจะต้องเอาจุดนี้ผมจะสร้างจุดนี้
อืม
แล้วพศสามสิบห้าผมไปเป็นทหารไปเป็นทหารผมก็รับจ้างเข้าเวรเข้ายามมั่ง
อืม ครับ
เงินเดือนแปดร้อยผมก็มีอาชีพเนาะอาชีพของผมมันเป็นกีฬามันเป็นกีฬาก็คือกีฬาในร่มของผมก็คือว่าเขย่าไฮโลอืมเขย่าไฮโล
อืม อืม
มันมีหลายกองร้อยนะครับ
ครับ
กองร้อยนี้กองร้อยนี้ผมไฮโลชุดไม่กี่บาทหรอก
อืม
ชุดละยี่สิบสามสิบบาทตอนนั้นผมก็ได้เงินมาโอ้เยอะนะครับ
ครับ
เออตอนนั้นพศสามห้าสามหกทองบาทละสามพันเก้า
ครับ
เออผมก็ซื้อทองไปสิบสิบบาทแหละผมก็เก็บเงินแล้วก็เอาเงินไปให้เขาเลี้ยงวัว
ครับ
ซื้อวัวเขาเลี้ยง
อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเออพอมีไอ้นู่นไอ้นี่หน่อยผมก็ซื้อรถมือสองมั่งซื้ออะไรมั่งอืมก็ได้ไปได้มาก็เก็บหอมรอมริบกระทั่งมีอืม
โทษนะฮะ
ครับ
ผมเล่าผมถามคำถามเดียวนะถามว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ครับ ครับยาวครับ
ทำงานอะไรตอนนี้คือจะจบแล้วนะชีวิตคือตอนนี้มาถึงขั้นที่แบบ
เออเออยาว ครับยาวเขาเล่าจริงๆแล้วว่าโอ้โหเออ
<laughs> ชีวิตเคยยุ่งกับยาเสพติดไหม
ไม่ยุ่งครับ
ไม่เอาเลย
บ้านผมนะ ใครจะค้าใครจะเสพใครจะขายผมไม่สนใจ
อืม
ผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเออผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเออก็รักกันนะเนาะเขาบอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยติดมา
ครับ อืม
ผมก็ด้วยการสงสารเพื่อนผมไปบอกชาวบ้านเลยเพื่อนผมไม่ติดครับเพื่อนผมซื้อสดเออ
ครับ อ๋อเพื่อนไม่ติด
เออเพื่อนไม่ติดซื้อสด
แต่เพื่อนซื้อโสดอ่า
เออเขาไปไปไปดินทาเพื่อนไงเสียเสียหายแล้วก็หวังดีกับเพื่อน
อ่าฮะ เออ
เออเราก็เออเราก็บอกว่าเพื่อนไม่ไม่ติดซื้อสด
งั้นก็แปลว่าแต่เอาจริงปัจจุบันนี้
อืม อ่าปัจจุบัน
ปัจจุบันพี่ประเสริฐทำอาชีพอะไร
เออปัจจุบันผมก็มีเออห้องให้เช่าก็เช่าบ้างไม่เช่าบ้างผมไม่สนก็
มีมีทั้งหมดกี่ห้อง
ตรงนั้นอยู่ประมาณสิบห้องมั้งเช่าไปเขาเช่ามาก็เขาไม่อยู่แล้วบางทีผมเปิดธรณีกันแสงแล้วเขาก็หนีกันไปเขาว่ามึงอยู่ไปเถอะมึงอยู่กับผีไม่มีอยู่เออคนไหนเขาก็จิตแข็งหน่อยเขาก็อยู่
แปลว่าในบ้านไอ้ห้องแถวห้องห้องเช่าแถวนั้นเนี่ยคือคุณก็อยู่ในนั้นด้วย
ผมอยู่เลยครับอยู่ตรงกลางห้อง
เอาอยู่กลางห้อง
อยู่กลางเลยผมจะอยู่ผมจะอยู่ของผมแล้วใครก็จะมาเช่าอยู่ก็ให้ทำความสะอาดเอาเองเพราะผมไม่มีแม่บ้านพ่อบ้าน
อืม
เออใครอยากอยู่ก็ทำความสะอาดเอา
ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่
พันห้ามั่งสองพันมั่งเออ
เอ่อแต่ว่าทำไมถึงต้องเปิดเพลงธรณีกันแสง
ผมชอบทางด้านนี้ครับชอบทางนี้ไม่ต้องไปหาไปฟังที่วงที่วัด
เราเป็นคนเพี้ยนมาถามจริง
ถามว่าเพี้ยนไหมเออผมก็ยังมาว่าเอ๊ะเราก็ผมเป็นคนไม่เหมือนชาวบ้านครับผมคิดว่าผมไม่เหมือนใครครับ
เออ ครับมีความรู้สึกว่าเรามันเพี้ยนหรือไม่เหมือนไม่เหมือนชาวบ้านกันยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเราเราเรามีความรู้สึกไอ้เหี้ยกูไม่เหมือนกูหาความแตกต่างไอ้นี่มันเป็นคอนเทนต์เหรอหรือกำลังจะเข้ามันเป็นโลกโซเชียลตอนนี้เรากำลังเล่นโซเชียลเรากำลังจะแบบว่าก็พยายามหาคอนเทนต์หรือหาตัวตนคุณคือหนึ่งในนั้นไหมหรือว่าเราเป็นของนี้เราตั้งแต่แรกแล้ว
เออ เออ ผม อืมอืม อืมอืม อืมผมก็คิดว่าผมผมเพิ่งมาเป็นที่หลังนี่ครับที่แรกผมก็มีรถหลายคันเนาะผมก็ซื้อมาเออไฟผมก็เออผมก็เออคล้ายๆว่ามันยังไงอะถ้าเกิดว่าทำแบบเนี้ยไปตรงไหนผมก็มันโล่งครับไปตรงไหนเขาก็หลีกทางให้เออเขาหลีกทางให้ขนาดเขาอยู่ถนนเอกเขายังเบรกให้ผมไปก่อนเลยครับผมว่าเออก็ดีเนาะผมว่าเออไปตรงไหนเขาก็เออ เออ
รถแบบนี้มันทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
อุยจะสองปีจะเข้าสองปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
เราก็ขับแบบนี้มา
ครับก็ก็ที่แรกผมก็ว่าขนส่งเขาไปต่อภาษีบอกผมถามเขาพี่มีอะไรอุ้ยไม่มีอะไรครับน่ารักดีเขาก็ต่อผมปกติ
กูไม่
รถผมประกันชั้นหนึ่งผมก็ไม่ทำนะผมก็กะว่าไอ้ใครขับชนก็ก็ซ่อมให้ผมแล้วกันถ้าเกิดว่าผมขับมีอะไรผมก็ทำ
<laughs> เออ ครั้งแรกอะที่เราแบบโอ้โหเอาโคนไปแปะ
เออ นั่นแหละ
เอาโคนไปแปะเอาโคนไปทำนะมันเกิดอะไรขึ้น
ผม ผมก็เออ เออผมก็เออ
ความคิดตรงเนี้ย
ความคิดเหรอ
เออ
ความคิดผมก็ว่าคิดว่ามันไม่มันก็ไม่เหมือนใครดีเนาะผมว่ามันไม่เหมือนใครดี
อืม อืมขำตัวเองไหมเวลาแบบเออเราไปแปะแล้วเราขับรถไปแล้วคนแม่งก็หลีคนอะไรเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกจิตใจคุณอะ
ไม่ ผมผมก็ผมก็คิดนะ ตอนนี้ผมคิดว่าเขาเคยเห็นแต่รถดาราเนาะ
เออ
เขาไม่เคยเห็นดารารถนี่มันดารารถไง
อ๋อนี่ดารารถ
เออดารารถไปตรงไหนเขาก็เห็นเออเขาไม่ต้องไปดูคนเขาเห็นรถเออ
อ๋อ ผมนี่คือผมจริงของพี่ประเสริฐปะ
ไม่ไม่ครับผมผมปลอมครับ
เอาไปแล้วเราทำไมเราต้องใส่ผมปลอมกับเขาด้วยวะ
ครับ ไม่ เหมือนคนบ้าครับ
เอกลักษณ์
อ่าเอกลักษณ์ครับ
อ๋อทำเอกลักษณ์จริงๆแล้วพี่เป็นพี่ผมเป็นไงเปิดให้ผมดูหน่อยได้ปะ
ครับครับครับ อ่า เอาครับครับได้ครับได้ครับ
อ่าถอดหมวกมา
ผมก็เป็นอย่างนี้ครับ
ก็รอนี่ถอดแว่นออกเลยถ้อดถอดแว่นออกก็ปกตินะ
โอ ก็ปกติครับ
เออ
ปกติครับ
ทำไมเราเป็นคนปกติธรรมดาดีๆอยู่ไม่ชอบจะกลายเป็นคนเพี้ยนไปซะแล้ว
ยังไงอ่ะชีวิตต้องแตกต่างครับผมต้องแตกต่างอย่าให้เหมือนใครครับ
อ๋อ อ๋ออ่าเดี๋ยวทีมงานเอาวางขออนุญาตวางวางได้นะ
ครับ ครับ ครับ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 ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวอย่ามาโกรธผมนะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่หลังจากที่ไปออกกับหมอปลาที่ไป
ครับได้ครับเออ
รายการถกไม่เถียง
โอ้ครับ
ถ้าใครจะเห็นออนไลน์เนี่ยคือเป็นเป็นเอาจะเอาจริงๆจะเป็นรายการแรกเลยมั้งที่แบบว่าเปิดตัวคุณเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามันมีหลายรายการมาสัมภาษณ์แล้ว
ก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้นะผมถามว่าช่องไหนช่องแปดเขามันมันนานแล้วเรื่องช่องแปดเนี่ยมันมันไม่รู้เป็นสิบสิบเที่ยวแล้วมั้งช่องแปดเขาไปไปมาเขาก็ถกไม่เถียงแล้วก็ออกไปแล้วก็ช่องอะไรช่องไอ้พอยพอยอ่ะ
อืม เวิร์กพอยต์
เออนั่นแหละครับ
แต่ที่คุณจะดังที่สุดคือรายการถกถกไม่เถียงแบบที่ไปออกกับหมอปลา
โอ้ ว่าไปกับหมอปลาวันนั้นเอาผีอะไรเข้ามาไม่รู้ผมก็กลัวเนาะ
feedback เป็นยังไงบ้าง
เออ
เราทำไมเราอยู่อยู่อยู่แล้วเราไปสัมผัสมันได้วิธีการสัมผัสคุณสัมผัสยังไง
ก็แลบไปแลบมามันก็ลิ้นมันชาหรือมันตึงผมก็ไม่รู้นะเออจินตนาของผมบางทีแล้วแต่คนจะคิดนะเนาะว่าเออมึงได้หรือผีหรือเรือหอยหรืออะไรก็แล้วแต่
อ่าแล้วแต่คิด
ผมก็เออผมก็แลบออกไปมันก็เออมันก็รู้สึกว่าเออชาๆมั่งอะไรมั่ง
เคยเจออะไรที่แบบมันมันเป็นเรื่องราวที่แบบน่ากลัวน่ากลัวชีวิตบ้างไหม
ก็ไม่รู้ไปวันนั้นไปเจอไอ้ ออกถกไม่เถียงผมก็เจอวิญญาณชั่วร้ายปกติผมก็ไม่เคยเจอครับเออถ้าชั่วร้ายผมก็จะหนีไปผมก็กลัวผีผีชั่วร้ายครับผมจะเอาแต่พวกวิญญาณผีน่ารักครับ
อืม อืม เราสามารถเลือกวิญญาณผีน่ารักได้ด้วยเหรอ
เอ้าผมก็เลือกดูเห็นท่าไม่ดีผมดูท่าทางแล้วไม่ดีผมก็ไม่เอาแล้วครับ
จริงไหมในรถนี่บอกว่ามีอยู่สามสามตัวอยู่ในนี้เขาเรียกเป็นสามตัวหรือสามคน
ครับครับ เออสามต้นสามต้นเขาเรียกก็เขาเรียกเป็นต้น
สามตน คุณไปเชิญเขาเข้ามาในรถหรอหรือว่ายังไง
เออเออ เออกลับไปไหนก็ไปด้วยกันครับกินอยู่ก็กินด้วยกัน
แต่เมื่อกี้ผมนั่งผมก็ไม่เห็นไม่ได้มีความสัมผัสไม่รู้เลย
เออ ไม่รู้เออมันอยู่ที่จิตกระแสจิตแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
แล้วถ้าผมเอาหมอปลาหมอปลาเป็นคนสัมผัสได้หมอปลามานั่งรถถ้าหมอปลาไม่หาวก็แปลว่าไม่มีเปล่า
เออ เอาก็แล้วแต่ครับเออแล้วแต่แล้วแต่เราแล้วแต่คนครับไม่เหมือนกัน
เอาแล้วแต่คน
เออแล้วแต่คนครับ
แต่ของคุณคุณสัมผัสได้ว่ามันมี
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
คุณเลี้ยงเขาไว้อยู่ป่ะ
เออเขาอยู่ครับ
ให้อะไรกินให้อะไรเขากิน
เออกับมีมีอะไรก็กินอยู่ด้วยกัน
คุณจะบอกนะให้เขาบนไปเด็ดเด็ดกินอะไรเงี้ยไม่เอา
เออ โอ้ก็ก็มีอะไรก็หากินอันนี้เขาไม่กินนี่เขากินเหล้าเออกินเหล้าครับ
อ๋อเขากินเหล้าแต่เวลาเขาออกเขาออกไปนะสมมติเราออกมาเขาก็อยู่ในรถอยู่เงี้ย
เออ เออเออไปไหนก็ไปด้วยกันเออ
แล้วมันเขาไม่ร้อนหรอหรือว่าไปในนี่คือให้คุณมาปิด
เออเออ เออ
มาปิดเพื่อให้ความกันความร้อน
บางทีเขา บางทีผมจะบอกว่าถ้าเกิดผมมาแล้วจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวนะเหลือขากลับผมก็เรียกกลับไปด้วยกันเออจะเป็นลักษณะนั้นครับ
อ๋อ เหรออ่ะเห็นบอกว่าเล่นเล่น
ครับ
TikTok เล่นออนไลน์เล่นอะไรด้วยติดต่อพี่ได้ยังไง
ผมก็ไม่รู้นะมันชื่อ TikTok มันชื่ออะไรก็ไม่รู้
อ้าวแล้วคุณจะรู้ไหมคุณจะจะได้โยน
เออ เออ เออ
ได้โยนช่องมาให้คุณอ่ะ
เออ เออเออเดี๋ยวผมจะกดให้ดูว่ามันอะไรขนาด
อ่ะเดี๋ยวคุณตั้มคุณอ่ะ
นี่ ขนาดโทรศัพท์ผมนะไอ้อะไรรหัสไอ้นี่นี่เขายังเขียนรหัสไว้เลยเพราะผมไม่รู้เพราะรหัสมันปลดล็อกปลดอะไรเออผมสองพัน
แล้วถ้ามีชาวบ้านอยากให้คุณไปติดต่อสัมผัสวิญญาณไปช่วยเหลือคุณจะจะติดต่อคุณได้ยังไงมีเบอร์โทรศัพท์อะไรยังไงไหม
โอ้ก็ก็มีแต่ผมไม่ค่อยให้ใครครับผมเหนื่อยผมเหนื่อยครับ
อ่า อ๋อเหนื่อยนะ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ก็ติดต่อหมอปลาเองแล้วกัน
เออเออติดต่อหมอปลา
ไปสัมผัสวิญญาณ
เออจะมีจากอยากจะติดต่ออะไรกับผมก็ติดต่อหมอปลาเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมัน
อ่าโอเคโอเคเวลาเราถ้าเกิดเราจะให้คนสัมผัสหรือเราเราจะต้องไปเลียคนเราต้องใส่วิกใส่มอบอะไรไหมหรือว่าเราสามารถแบบนี้ได้เลย
เออ อ้าว ก็ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้ไปอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ชา
ถ้าวันนี้ผมมีผมมีน้องไอ้คนหนึ่ง เข้ามาแล้วก็มาให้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 คุณลองมาสัมผัสดูว่าเขามีเรื่องราวชีวิตมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณสามารถสัมผัสได้
ผมคิดว่าผมสัมผัสได้
แต่คงไม่ได้ไปเลียถึงหูเขานะ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เอารอบๆอย่างเดียว
ครับครับ
เอาโอเคเอาขอเชิญหน่อยขอเชิญน้องแอลหน่อยน้องแอลเชิญครับเชิญครับอ่ะวันนี้มีน้อง
ดีครับ
นักนักศึกษาฝึกงานผมอยากให้คุณสัมผัสเขาหน่อยว่าเขาโดนผีเข้าหรือเปล่า
โอ้ อืม
ตอนนี้คือหมอปลารู้คนเดียวแต่ยังไม่มีใครบอก
อืมอืม
อ่ะคุณดูให้หน่อยว่าเขามีของมีอะไรไหม
อืม
เออเออนี่อะไรเออเออ เออเออนี่คืออะไร
ไม่มันเป็นอุทานครับ
อ๋ออ๋ออุทานอุทานอ่ะ
อืมอุทานเออเออ
ทีมงานจับไปนะครับเดี๋ยวให้เขาดูหน่อยว่าตอนนี้มีของไหมอ่ะลองดู
อืมอืมอืม
เชิญครับ ผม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 ขอดูนะผมขอดูอยู่ข้างนอกผมก็ตื่นเต้นอ่ะเอาหมวกหมวกหมวกต้องใช้หมวกด้วยต้องใช้หมวกด้วย
เออหมวกเออใส่หมวกนะครับ
อ่าโอเคดูดูดูอ่าสัมผัสดูหน่อยดูหน่อย
จะให้แลบเลยครับ
เอาแล้วแต่คุณนี่คุณสัมผัสว่าน้องเขามีมีมีวิญญาณหรือมีสื่อมีอะไรไหม
โอ้ ไม่ ดูหน้าตาก็ไม่น่าแลบอ่ะ อืมอืม
หมอปลาเท่านั้นที่รู้อันนี้ผมพูดตรงๆนะมีหมอปลาเท่านั้นที่รู้
ไม่มีครับดูแล้ว
คุณยังไม่แลบลิ้นอะไรเลย คุณมาดูเขาคุณมาจ้องเขาสองนาทีแล้วคุณก็ไม่ได้แบบแลบลิ้นอะไรเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่มี
ครับ
ทำไมทำไมถึงทำไม
ไม่บางทีผมแลบมาคืนผมเออผมเหนื่อยเหนื่อยมาแต่คืนนี้ครับ
ครับ
ครับเมื่อคืนนี้เขาให้ผมแลบแล้วก็มีผีอะไรไม่ต้องสองคนนะผมเหนื่อยผมล้าครับเลยมันก็มันก็เลยไม่รู้สึก
อ่า อ่า
ครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่รู้อะไรเลยตกลงน้องยืนยันว่าน้องไม่มีแน่นอน
ครับ ครับครับ
ไม่ได้แลบเลยนะ
ครับไม่ได้แลบเลยครับมองดูลักษณะตาและสายตาแล้วเออไม่น่ามีครับ
แล้วเขามีปมอะไรในใจอะไรเขาไหมเขามีปัญหาชีวิตมีอะไรไหมคุณสามารถสัมผัสได้ไหม
โอ้ ปัญหาชีวิตเหรอก็ไม่น่ามีนะเออ
อืม
เออความรักก็ราบรื่นอยู่เออเออเออดูลักษณะสายตาแล้ว
ความรักราบรื่นอยู่ อ่าฮะ
อืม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 
อ๋อครับแปลว่าไม่มี
ไม่มีครับ
อ่าขอบคุณน้องแอลมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับทำไมวะทำไมเราดูรู้
ครับ ครับ อืมผมดูลักษณะ
เราดูรู้ว่าเออแบบ
ดูลักษณะสายตาเออ
คือจริงๆน้องเป็นน้องนักศึกษาฝึกงานครับแล้วก็เขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้เป็นอะไร
สายตา เออ เออ เออเออ
ผมก็มาหลอกคุณแต่คุณดูว่าเขาไม่ได้มี
เออ เออไม่มีอะไรดูจากสายตาแววตาของเขา
เลย
เออเขาเป็นสายตายิ้มแย้มแจ่มใสไม่เศร้าไม่หมองครับ
ครับ
ครับไม่เศร้าไม่หมอง
อ๋อเทปนี้กูจะได้อะไรวะคุณคิดว่าเทปนี้ผมจะได้อะไรจากคุณบ้างคนดูจะได้อะไรจากนี้บ้าง
ครับดูลักษณะ ไม่รู้จะได้อะไรครับผมผมก็ตอบ
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคก็อย่างน้อยๆรายการเลี้ยงชีพนะครับก็เป็นอาชีพของเขาเป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งนะเข้ามาเข้ามาคุยกับพี่ประเสริฐแล้วกันติดต่อพี่ประเสริฐตามช่องทางนี้อ่าติดตามได้ใน
ให้ ครับครับ
TikTok
ครับ
Facebook Facebook เราตามกันแล้ว
เออเฟซบุ๊กเออครับ
อ่าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว เอาเข้าไปติดตามพี่ประเสริฐได้วันนี้ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับดีครับ
ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยหรือไปติดตามพี่ประเสริฐได้นะครับแล้วก็เจอรถแบบนี้อย่าไปทำอะไรเขานะโบกมือทักทายพี่ประเสริฐก็เป็นคนน่ารักคนนึงแหละก็น่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ความคิดอ่านของเขาก็แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองของเขาสโลแกนของคุณคือแล้วแต่จะคิด
ครับ ชีวิตคนละแบบ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบครับวันนี้KoBoyKrush ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่
ครับครับ
โอ้โหแล้วแต่จะคิด โอ้ยเหนื่อยจริงๆชีวิตกูนี่